ทริปนี้ถือว่าเป็นทริปอิ่มบุญอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้เซลนัทได้ไปเที่ยวเขาค้อภูทับเบิก ขากลับเจอน้องคู่หนึ่งเข็นรถมาจากเขาค้อประมาณ 5 โลได้นะคะ ก็เลยวนรถกลับมารับน้อง
ไปสิสุภาพบุรุษ สู้เขา
จังหวะที่น้องเขาเดินมาแล้วเห็นว่าเราลงไป ตอนแรกน้องคงตกใจว่าพี่เขามาจอดรอทำไม เสร็จแล้วน้องเขายกมือไหว้เลยนะคะ เขาคงคิดในใจแหละว่าคงจอดมาช่วยผม เสร็จแล้วเราก็พาน้องขึ้นรถกระบะข้างหลังมา บอกให้นั่งข้างในก็ไม่นั่งนะทุกคน พอถึงร้าน ก็ถามน้องเขาแหละว่าหนูจะปะอีกรอบหรอเพราะว่าน้องเขาปะมาแล้ว
หนูไม่เปลี่ยนไปเลย
แล้วก็รั่วอีกนะคะ น้องเขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าจะปะ หนูเห็นว่าถ้าปะอีกรอบหนึ่งไม่น่ารอดก็เลยขอ
หนูไม่เปลี่ยนไปเลยถ้าปะมันก็รวย
จะเปลี่ยนยางให้เนาะ น้องเขาก็ยังเกรงใจบอกพี่ไม่ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวผมปะอีกรอบนึง
เพราะว่าน้องปะมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
จังหวะที่จ่ายตังค์ให้นะคะทุกคนน้องเขาก็เปิดเบาะรถขึ้น แล้วก็เห็นของเต็มเบาะรถเลยน่าจะมาเที่ยวกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูว่าน้องเขาจะหยิบอะไรมาให้หนูแทนแทนเป็นเหมือนมะขามกวนเพชรบูรณ์เนาะเขาเหมือนจะตอบแทนหนูด้วยการที่เอามะขามผมไป ก็เลยบอกไม่เป็นไรหนู เอาเก็บไว้ คลิปนี้ก็ถือว่าช่วยน้องไปนะคะ